กองทัพจีนเดินทางไปยังประเทศเบลารุสแล้ว ซึ่งเขาเดินทางไปทำไมกันนะ และเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าประเทศเบลารุสนี้มันอยู่ติดกับประเทศ ukrain มันมีชายแดนที่เป็นพื้นที่ติดกันอยู่เลย ซึ่งถ้ากองทัพจีนซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าต้องอยู่ข้าง russia อย่างแน่นอน เดินทางไปยังเบลารุสอย่างนี้ มันจะเกิดอะไรขึ้น กองทัพจีนเขาเดินทางไปทำอะไรในประเทศเบลารุส ไปสอดแนมหรือว่าไปสนับสนุน russia หรือเปล่า เพื่อนๆสงสัยกันไหมครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ
Billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time for a girl on time.
ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง LEELiFE อยู่กับผมครับ LEEมีเรื่องเล่า เรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องราวของกองทัพจีนที่ได้มีการส่งกองกำลังทหารนะครับ เพื่อที่จะเดินทางไปยังประเทศเบลารุสนะครับ เขาเดินทางไปทำอะไร ไปมีปฏิสัมพันธ์หรือว่าไปทำอะไรมีลับลมคมในกับเบลารุสที่มันอยู่ติดกับชายแดน ukrain หรือเปล่า หรือว่าเขาอาจจะส่งกองกำลังเพื่อไปทำอะไรบางอย่างที่อาจจะส่งผลต่อประเทศ ukrain หรือเปล่าครับ นะครับ กองทัพจีนนะครับได้มีการเดินทางด้วยเครื่องบินทางทหารนะครับ มุ่งหน้าไปยังประเทศเบลารุส และได้มีการจัดกองกำลังนะครับ ลงณฐานทัพอากาศในเบลารุสนะครับ เมื่อวันที่ 8 กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งนะครับกองทัพจีนก็ได้เปิดเผยแบบนี้ว่า กองทัพจีนได้มีการเดินทางไปยังสาธารณรัฐเบลารุส ด้วยเครื่องบินขนส่งทางทหารนะครับ และทางกลาโหมของเบลารุสก็ได้ออกมากล่าวว่ากองทัพจีนนั้นที่เดินมาในครั้งนี้เพื่อเดินทางมาเข้าร่วมการฝึกการต่อต้านการก่อการร้ายนะครับ ไม่ได้เดินทางมาเพื่อส่งมาเป็นกองกำลังสนับสนุนเพื่อโจมตี ukrain อะไรแต่อย่างใดนะครับ ส่งมาเพื่อฝึกครับ ฝึกการต่อต้านการก่อการร้ายร่วมกันนั่นเอง ซึ่งนะครับเราก็อาจจะมองได้ว่ามันก็จริงว่าเขาจะไปฝึกการต่อต้านการก่อการร้าย แต่ถ้าเรามองในอีกแง่หนึ่งมองให้ลึกเข้าไปกว่านั้นนะครับ เราก็อาจจะคิดได้ว่านี่มันอาจจะเป็นการเสริมหรือว่าการแสดงศักยภาพกองทัพจีนอย่างอ้อมๆหรือเปล่านะครับ ว่ากำลังสนับสนุน russia อยู่ เพราะว่านะครับเราก็รู้อยู่แล้วว่าเบลารุสนี้เป็นประเทศที่ต้องพึ่งพาประเทศ russia อยู่เยอะมาก และเป็นประเทศที่อยู่ฝักใฝ่กับประเทศ russia ด้วยนั่นเองครับ ซึ่งทำไมประเทศจีนถึงต้องเดินทางไปยังเบลารุส เพื่อ ไปฝึกการต่อต้านการก่อการร้ายนะครับเขามีความสัมพันธ์อะไรกันกับประเทศนี้นะครับจีนกับเบลารุสเนี่ยเขาสัมพันธ์อะไรกันยังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังต่อไปครับการฝึกอบรมการต่อต้านการก่อการร้ายนะครับเป็นการฝึกอบรมหน่วยทหารนะครับของประเทศเบลารุสกับประเทศจีนตามสนธิสัญญาที่มีการจัดตั้งขึ้นของประเทศจีนนั่นเองก่อนหน้านี้ครับซึ่งนะครับมีการจัดอยู่ระหว่างวันที่ 8 กรกฎาคมถึงวันที่ 19 กรกฎาคมครับโดยเครื่องบินขนส่งทหารของประเทศจีนได้มีการเดินทางนะครับไปลงจอดยังสนามบินบาราโนวิชีนะครับของประเทศเบลารุสเป็นครั้งแรกนะครับซึ่งอันนี้ก็คือครั้งแรกที่กองทัพจีนได้ไปเยือนเบลารุสด้วยเช่นกันนะครับถ้าไม่ได้นับแบบทูตหรือว่าผู้นำทางกลาโหมอะไรพวกนี้นะเป็นกองทัพไปจริงๆเนี่ยครั้งแรกของประเทศจีนที่ไปเบลารุสเลยครับนอกจากนั้นนะครับการมาของกองทัพจีนในประเทศเบลารุสครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันเท่านั้นนะครับโปรดฟังแล้วก็ใจเย็นๆกันก่อนเขาไม่ได้ไปรบหรือว่าไปช่วยรบ ukrain อะไรแต่อย่างใดนะครับเดินทางไปฝึกแค่ไม่กี่วันนะครับและก็ประเทศเบลารุสนั้นทำไมถึงต้องให้กองทัพจีนเข้าไปนะครับเพราะว่าประเทศเบลารุสนั้นนะครับไม่กี่วันก่อนหน้าที่ผ่านมาเนี่ยประเทศเบลารุสนะครับได้มีการเซ็นสนธิสัญญานะครับเข้าร่วมองค์กรความร่วมมือเซี่ยงไฮ้หรือว่า SCO นั่นเองครับเข้าร่วมอย่างเป็นทางการแล้วซึ่งนะครับเมื่อมีการเข้าร่วมองค์กรนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาด้านเศรษฐกิจการคลังอะไรต่างๆนะครับและที่สำคัญก็ยังรวมไปถึงด้านการทหารอีกด้วยนะครับเบลารุสนะครับได้ออกมาประกาศว่าพวกเขานะครับได้เข้าร่วมองค์กรความร่วมมือเซี่ยงไฮ้นี้นะครับอย่างเป็นทางการในการประชุมที่กรุงอัสตานานะครับองค์กรนี้นะครับแสดงให้เห็นเลยว่าพวกเขานะครับไม่ได้ปกปิดอะไรแต่อย่างใดนะครับพวกเขาทำสนธิสัญญาอย่างเช่น EU อย่างเช่น NATO อะไรพวกนี้และที่สำคัญนะครับในสนธิสัญญานี้ยังมีการระบุอย่างชัดเจนว่าส่วนหนึ่งของ SCO นั้นก็คือความร่วมมือทางทหารระหว่างประเทศสมาชิกที่เป็นส่วนร่วมและที่เป็นสมาชิกใน SCO นั้นครับซึ่งนี่ก็ทำให้ประเทศจีนเดินทางเข้าไปร่วมฝึกหรือว่าไปนอนกอดกันกับเบลารุสเนี่ยก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่ามันทำตามสนธิสัญญาที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ ก่อนที่กองทัพจีนนะครับจะเดินทางไปถึงเบลารุสนะครับกระทรวงกลาโหมและกองกำลังรักษาชายแดนของประเทศเบลารุสนั้นได้มีการร่วมกันรณรงค์นะครับต่อต้านข้อมูลของ ukrain เพราะว่านะครับ ukrain ในปัจจุบันนี้มีข่าวที่แบบว่าแบบทหาร russia ยอมแพ้เข้าไปโจมตีนู่นนี่นั่นแบบของ russia ได้แบบเยอะมากๆนะครับซึ่งผมอ่านมาหลายข่าวแล้วแบบเฮ้ยมันต้องมากรองแล้วกรองอีกกรองจริงๆดูหลักฐานว่า มันมีหลักฐานจริงๆนะครับถึงจะเอามาเล่าได้เหมือนคลิปก่อนหน้านี้นะครับโอเคอันนั้นมันมีหลักฐานจริงๆและก็ทางฝ่าย russia ก็ได้มีการออกมาเปิดเผยและก็ยอมรับจริงนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีหลักฐานและไม่มีใครออกมายอมรับอะไรพวกนี้ผมจะไม่กล้ามานำเสนอข่าวนะครับเพราะว่าไอ้ ukrain เนี่ยเขาแบบ ชอบอวยชอบออกมาแบบบอกข่าวสิ่งที่ fake news ซะส่วนใหญ่นะครับซึ่งนะครับ เบลารุสก็ได้ออกมาร่วมรณรงค์นะครับต่อต้านข้อมูลนะครับของประเทศ ukrain ด้วยเช่นกันครับเพราะว่าตอนนี้นะครับกองกำลังของ ukrain เนี่ยมันอยู่ใกล้กับเบลารุสถูกไหมแล้วมันมีการรบกันเนี่ยเบลารุสก็ต้องเฝ้าระวังชายแดนเหมือนที่ไทยเราป้องกันชายแดนเรากับพม่าที่รบกับชนกลุ่มน้อยในประเทศของเขานั่นเองนะครับซึ่งการต่อต้านข้อมูลของ ukrain ในประเทศเบลารุสนะครับก็ได้มีการเริ่มทำมาตั้งแต่วันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมาแล้วกองทัพเบลารุสนะครับได้ดำเนินการตรวจสอบความพร้อมรบซึ่งเริ่มขึ้นนะครับในวันถัดจากที่เจ้าหน้าที่รักษาชายแดนเบลารุสนะครับประกาศว่ากลุ่มทหาร ukrain อยู่ใกล้ชายแดนเบลารุสนะครับมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นอย่างน่ากังวลใจนะครับซึ่งเราแน่นอนแล้วว่าถ้าเกิดว่ามีชายแดนอยู่ติดกับประเทศที่กำลังเกิดสงครามนะครับแล้วทหารของฝั่งตรงข้ามมันต้องมีอาวุธยุทโธปกรณ์พร้อมรบอยู่แล้วถูกไหมแล้วถ้ามาอยู่ข้างบ้านเราอย่างเงี้ยเราก็ต้องเตรียมความพร้อมและ save ประชาชนหรือว่า save ชายแดนเราให้ได้มากที่สุดนั่นเองแหละครับแล้วทำไมเขาต้องทำอย่างนั้นล่ะทำไมต้องมีการซ้อมหรือว่าการป้องกันอะไรพวกนี้ถูกไหมก็เพื่อให้เกิดความรู้สึกว่าเป็นการซ้อมรบที่จริงจังนะครับเพราะว่าเบลารุสนะครับได้มีการซ้อมรบหรือว่าป้องกันประเทศป้องกันชายแดนนะครับเพื่อโชว์ให้ ukrain เห็นว่าถ้าคุณล้ำมาเราก็พร้อมจะสู้กลับนะครับเราก็พร้อมจะจัดการคุณด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเบลารุสนี่ก็แสดงตัวเหมือนกันว่า I love Putin I love Putin เขาบอกตัวเองมาอย่างนี้เลยนะครับซึ่ง ukrain ไม่ love Putin เราก็ไม่เอา ukrain ด้วยเช่นกันนะครับนั่นแหละครับทำให้เบลารุสต้องมีการซ้อมรบอย่างจริงจังบริเวณริมชายแดนมากขึ้นนะครับแม้แต่การเตรียมกองกำลังนะครับสำหรับเดินสวนสนามหรือว่าเดินขบวนพาเหรดทางทหารนะครับก็ยังถูกมองว่าเป็นการทดสอบเพื่อโชว์ศักยภาพให้กับประเทศ ukrain ได้ดูนั่นเองนะครับสถานการณ์มันเลวร้ายลงนะครับเมื่อวันที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมาเพราะว่าเจ้าหน้าที่นะครับรักษาชายแดนของประเทศเบลารุสนะครับได้มีการเผยแพร่ภาพ dron DJI Mavic ของประเทศ ukrain ถูกยิงตกนะครับโดยทหารของเบลารุสที่มันบินเข้ามาในประเทศเบลารุสนี้ไอ dron DJI เนี่ยคือไม่ได้ติดอาวุธอะไรมานะครับแต่ว่าเป็น dron สอดแนมซึ่งติดแคมเมราหรือว่าติดกล้องนะครับเพื่อบินเข้ามาดูในประเทศเบลารุสอาจจะมาสอดแนมอะไรพวกนี้ก็เป็นได้นะครับซึ่งนั่นก็ทำให้ประเทศเบลารุสเกิดความกังวลใจเข้าไปอีกขั้นหนึ่งอีกนั่นเองนะครับและนอกจากนี้นะครับชาวเบลารุสยังมีการบอกว่าพบเจอนะครับบริเวณที่เป็นลักษณะคล้ายกับ เพิงพักของทหารใน ukrain เยอะมากขึ้นและที่สำคัญนะครับยังพบอาคารที่ดูเหมือนว่าจะเป็นคลังเก็บอาวุธนะครับในบริเวณชายแดนที่ติดกับประเทศเบลารุสนี้เยอะขึ้นมากทีเดียวด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ก็คือทางการรายงานของประเทศเบลารุสนะครับที่ได้มีการออกมาบอกว่าทำไมเราต้องมีการฝึกรบมีการฝึกร่วมมีการฝึกป้องกันชายแดนของตัวเองนะครับเพราะว่าประเทศ ukrain และทหารของ ukrain นะครับมันเข้ามาอยู่บริเวณชายแดนที่ติดกับประเทศเบลารุสนี้ค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวนะครับในปัจจุบันนี้ แล้วเบลารุสเขาซ้อมรบอะไรกันยังไงบ้างนะครับกระทรวงกลาโหมของเบลารุสนะครับได้มีการเปิดเผยว่าเบลารุสได้มีการซ้อมรบใหญ่นะครับในวันที่2เมษายนที่ผ่านมานู่นน่ะ ในภูมิภาคต่างๆนะครับตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศ ukrain และที่สำคัญนะครับตามแนวชายแดนที่เป็นประเทศของสมาชิกสหภาพยุโรปด้วยเช่นกันหรือว่า EU นั่นเองมันมีประเทศอะไรบ้างล่ะนอกจาก ukrain แล้วเนี่ยก็มีลิทัวเนียนะครับแล้วก็ประเทศโปแลนด์นั่นเองซึ่งเบลารุสก็ซ้อมรบที่ชายแดนติดกับ2ประเทศนี้ด้วยเช่นกันล่ะครับนอกจากนั้นนะครับกระทรวงกลาโหมของเบลารุสก็ได้ออกมาระบุผ่านนะครับเทเลแกรมบอกว่าการซ้อมรบดังกล่าวจัดทำขึ้นนะครับเพื่อให้ภูมิภาคโกเมลและโกรนอสนะครับจะใช้เวลาประมาณ3วันเท่านั้นแต่ว่าการซ้อมรบนั้นจะใช้กระสุนจริงและไม่ลุกล้ำไปในชายแดนประเทศเพื่อนบ้านที่ว่าติดกันนะครับแค่แสดงให้เห็นว่าเราพร้อมเพียงเท่านั้นนะครับเพื่อมีจุดมุ่งหมายนะครับในการเตรียมความพร้อมให้กับเจ้าหน้าที่และกองกำลังรักษาดินแดนที่ป้องกันภูมิภาคของตนเองเพียงเท่านั้นพร้อมกับซักซ้อมการดำเนินมาตรการต่างๆนะครับหากเกิดการบังคับใช้กฎอัยการศึกภายในประเทศเบลารุสนั่นเองนะครับนอกจากนั้นนะครับสำนักข่าว CNBC นะครับยังรายงานบอกว่าทางกระทรวงยังเน้นย้ำว่าในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาเป็นวันแห่งความสามัคคีสำหรับเบลารุสและประเทศ russia นะครับซึ่งอันนี้นะครับเบลารุสก็ออกมาซ้อมในช่วงนั้นอยู่พอดีนะครับและที่สำคัญยังเพื่อเป็นการรำลึกถึงนะครับมิตรภาพอันยาวนานของประชาชนเบลารุสกับประเทศ russia นั่นเองล่ะครับ กระทรวงกลาโหมยังออกมาบอกอีกอย่างหนึ่งครับว่ากองทัพเบลารุสและกองทัพ russia นั้นมักซ้อมรบร่วมกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับและยืนหยัดเคียงบ่าเคียงไหล่เพื่อปกป้องสันติภาพและความปลอดภัยในขณะเดียวกันนะครับ russia และ ukrain สั่ง dron โจมตีกันอย่างต่อเนื่องในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้โดยกองบัญชาการที่ปฏิบัติการทางตอนใต้ของประเทศ ukrain ได้เปิดเผยผ่าน Facebook ว่า russia ได้มุ่งเป้าโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานในการบุกโจมตีใน ukrain นะครับซึ่งนั่น ก็แสดงให้เห็นว่าเบลารุสนะครับอยู่ฝั่ง russia อย่างแน่นแฟ้นและการเดินทางมาเยือนของกองทัพจีนที่เข้ามาฝึกร่วมรบกับประเทศเบลารุสนะครับและนอกจากนั้นเบลารุสยังไปลงสนธิสัญญา SCO กับประเทศจีนอีกนั่นทำให้เรามองแล้วนะครับว่าตามแผนที่โลกณปัจจุบันนี้นะครับมอสโกหรือว่าประเทศ russia เนี่ย มันก็ติดกับ ukrain ติดกับเบลารุสถูกไหมประเทศที่ติดกับเบลารุสมีอะไรอีกบ้างก็มีประเทศลิทัวเนียอย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็ประเทศลัตเวียและก็ประเทศโปแลนด์ ซึ่ง3ประเทศนี้นะครับก็ชัดเจนว่าโปแลนด์อยู่ฝั่ง EU นะครับแล้วก็ลิทัวเนียนะครับอยู่ฝั่ง EU แต่ว่าลัตเวียนะครับก็ยังไม่ออกมาแสดงตัวนะครับและ ukrain เนี่ยก็ชัดเจนว่าเขาก็อยู่ฝั่ง EU ซึ่งนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าเบลารุสนี่คือเมืองยุทธศาสตร์ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่ามันตั้งอยู่ณจุดศูนย์กลางเลยก็ว่าได้มันติดทั้งโปแลนด์ทั้ง ukrain ลิทัวเนียและก็มอสโกนะครับหรือว่า russia นั่นเองแล้วทีนี้นะครับที่กองทัพจีนได้มีการส่งกองกำลังเข้าไปในประเทศเบลารุสเนี่ยมันอาจจะทำให้เรามองได้อย่างนี้ครับว่ากองทัพจีนไม่ได้ไปแค่การฝึกหรือว่าการซ้อมรบร่วมเพื่อป้องกันชายแดนของเบลารุสเพียงเท่านั้นอาจจะส่งมาเพื่อ มาทำอะไรบางอย่างนะครับซึ่งเข้ามาในบริเวณชายแดนนะครับผมมองว่ามันจะมีอะไรที่นอกเหนือจากการซ้อมและการช่วยเหลือนะครับประเทศเบลารุสเพียงเท่านั้นนะครับผมว่าอาจจะมาสอดแนมหรือว่าอาจจะมาสนับสนุน russia ก็เป็นได้นะครับแต่ถ้ามีการสนับสนุน russia ขึ้นมาจริงๆนะครับผมบอกว่าเราก็ย่างก้าวเข้าใกล้ไปอีกก้าวหนึ่งแล้วสำหรับสงครามโลกครั้งที่3นี้เพราะว่าเกาหลีเหนือกับ russia ก็จับมือและก็ส่งอาวุธให้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ukrain นะครับก็รับอาวุธมาจาก EU รับมาจากอเมริกาแบบเต็มที่และ หลายๆประเทศในนาโต้ก็ส่งอาวุธส่ง F-16 มาให้ ukrain เยอะแล้วใช่ไหมในช่วงนี้ อยู่ที่ว่าจีนลงมาเล่นเข้ามาในเบลารุสแบบอ้อมๆนะครับหรือว่าอาจจะมาช่วย russia แบบอ้อมๆโดยเดินทางมาในเบลารุสตามสนธิสัญญา SCO นะครับเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่อประเทศตนเองอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเปิดหน้าแล้วก็แบบพบว่ามีอาวุธของจีนได้เข้าไปโจมตีใน ukrain เมื่อไหร่นะครับอันนั้นก็คือการย่างก้าวเข้าไปก้าวสำหรับสงครามโลกครั้งที่3แล้วล่ะครับแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับกองทัพจีนที่ได้มีการเดินทางไปเยือนเบลารุสเพื่อซ้อมป้องกันการรบในประเทศเบลารุสในครั้งนี้ครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงคิดเห็นเหมือนผมหรือเปล่าว่ามันน่าจะไปซ้อมรบและก็ไปสอดแนมหรือว่าไปสนับสนุน russia แบบอ้อมๆโดยที่ไม่แสดงตัวหรือว่ามีความคิดเห็นอย่างอื่นว่าเขาไปซ้อมกันธรรมดาแหละตามสัญญา SCO ไม่ได้มีอะไรไปคิดมากเองอะไรประมาณนี้หรือว่าเขาก็ไปของเขาเฉยๆอย่าไปซีเรียสอย่าไปสนใจอะไรประมาณนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับเพราะว่านี่คือช่อง LEELiFE-LEEมีเรื่องเล่า ช่องที่เปิดโอกาสให้ทุกคนได้แสดงความคิดเห็นเสนอมุมมองของตัวเอง พร้อมกับวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆ ไปพร้อมๆกันครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนของคุณได้ฟังเรื่องราวเรื่องนี้ด้วย ลองมาวิเคราะห์กันว่าจีนไปทำอะไรกันแน่ในประเทศเบลารุสครับ อ่ะสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อคุณจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารทางการทหาร หรือว่าข้อมูลเรื่องราวลับๆ dark ๆอะไรต่างๆนะครับที่ผมจะนำมาเสนอต่อไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Come on, come on, child.